พม่าหรือเมียนมา มีชื่อทางการว่า สาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่า หรือสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา เป็นรัฐเอกราชในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพรมแดนติดกับอินเดีย บังกลาเทศ จีน ลาว และไทย และในวันนี้นะคะ กลุ่มของดิฉันนะคะ จะมาพูดถึงเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ในรอบ100 ปี กับ 10 เหตุการณ์สำคัญพลิกผัน Disruption ในมิติสังคม เศรษฐกิจ และการเมืองของประเทศเมียนมาค่ะ
เหตุการณ์ที่ 1 พ.ศ. 2472 เกิดชาติหน้าขอให้ชนะอังกฤษ ปณิธานก่อนตายของไซยาซานผู้นำกบฏพม่า อังกฤษออกกฎหมายสองเรื่องที่มีผลกระทบกับชาวพม่า 1. การเก็บภาษีรายบุคคล 2. กฎหมายเกี่ยวกับป่าไม้ปี 2472 ไซยาซานชักชวนชาวนาให้ต่อต้านอังกฤษในสองประเด็นใหญ่ เขาตั้งชื่อขบวนการต่อสู้ว่า สมาคมครุฑ เริ่มจู่โจมสถานีป่าไม้ สถานีตำรวจ การประท้วงลุกลามไปอย่างรวดเร็ว ขยายไปเกือบทั่วพม่า อังกฤษใช้ทหารปราบอยู่2 ปี ไซยาซานจึงถูกจับส่งขึ้นศาลพิพากษาให้ประหารชีวิตด้วยการแขวนคอ เหตุการณ์ที่ 2 พ.ศ. 2490 การปลดปล่อยพม่าจากอังกฤษ องซานกลับไปย่างกุ้งเพื่อขับไล่ทหารอังกฤษออกจากพม่าให้กลับไปในอินเดียสำเร็จ หลังญี่ปุ่นแพ้สงคราม อังกฤษหวนกลับเข้ามาในพม่าเพื่อสถาปนาปกครองระบอบอาณานิคม เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองจบลง องซานกลายเป็นผู้นำอันชอบธรรมของพม่าในพ.ศ. 2490 นายกรัฐมนตรีอังกฤษเชิญองซานไปเจรจาเอกราชให้พม่า เขายกการร่างรัฐธรรมนูญ ตกลงร่วมมือกันเรียกร้องเอกราชจากอังกฤษ และได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งสภา ก่อนพม่าได้รับเอกราช 6 เดือน องซานถูกมือปืนกระหน่ำยิงจนเสียชีวิต เหตุการณ์ที่ 3 พ.ศ. 2485 ญี่ปุ่นให้เอกราชแก่พม่า การยึดครองพม่าของญี่ปุ่น ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นลุกลามเข้าสู่พม่าและประกาศเอกราชต่อมา ดร.บรามอร์ ขึ้นเป็นหัวหน้ารัฐบาล พม่ารู้สึกว่าญี่ปุ่นไม่จริงใจ องซานจึงประกาศตั้งสันนิบาตเสรีชน และเป็นพันธมิตรกับอังกฤษต่อต้านญี่ปุ่น จนขับไล่ญี่ปุ่นได้ องซานตั้งกองทัพพม่าร่วมมือกับญี่ปุ่นยึดครองพม่า กองทัพพม่าสนับสนุนการก่อกบฏ ทำให้วันที่ 27 มีนาเป็นวันต่อต้าน ก่อนกลายเป็นวันกองทัพในเวลาต่อมา องซานเจรจากับนายพลเมาต์แบตแทน เพื่อเข้าร่วมกับฝ่ายพันธมิตร ญี่ปุ่นได้ถอนกำลังออกจากพม่าส่วนใหญ่ไป เหตุการณ์ที่ 4 พ.ศ. 2491 ความขัดแย้งภายในพม่า รัฐบาลกลางสู้รบกับกบฏไม่จบสิ้นในการก่อการกำเริบช่วงแรกๆ เกิดจากพวกนิยมซ้ายหลายสี โดยสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงกบฏ หรือเชื้อชาติอื่น การก่อการกำเริบได้สนับสนุนหรือถูกต่างชาติบงการ ทำให้การเปิดประเทศทรุดหนัก รัฐบาลกลางที่พม่าครอบงำไม่สามารถบรรลุความตกลงทางการเมืองได้ รัฐบาลได้ลงนามความตกลงกับกลุ่มก่อการกำเริบส่วนใหญ่ แต่กองทัพไม่ได้รับความเชื่อใจ กองทัพถูกกล่าวหาอย่างกว้างขวางว่าปฏิบัติต่อประชากรท้องถิ่นอย่างเลวร้าย แต่ไม่ถูกลงโทษ และถูกมองว่าเป็นกองกำลังยึดครองในภูมิภาคเชื้อชาติต่างๆ
เหตุการณ์ที่ 5 สัญญาปางหลง อิสรภาพ น้ำตา สัญญาที่ถูกหักหลัง ในปี พ.ศ. 2501 การต่อสู้เพื่อร้องหาอิสรภาพของชาวไตในแผ่นดินฉาน หลังจากที่พม่าไม่ทำตามข้อตกลง แถมยังส่งกองทัพพม่าเข้ายึดครองแผ่นดินรัฐฉาน นายกรัฐมนตรีแอตลีแห่งอังกฤษเชิญนายพลอองซานไปเจรจาหาลู่ทางมอบเอกราชคืนให้พม่า โดยให้กลุ่มชนต่างๆ อยู่รวมกับพม่าเป็นเวลา 10 ปี ก่อนที่จะอนุญาตให้มีการแยกตัวไปเป็นรัฐอิสระ เหตุการณ์ที่ 6 รัฐประหารเมียนมา พ.ศ. 2531 ผู้นำนักศึกษาริเริ่มการประท้วงเพื่อยุติการปกครองของกองทัพที่ประชาชนเกลียดชังในเมียนมา โดยนายพลเนวินเห็นว่าพลเรือนไร้ความสามารถในการรักษาประเทศให้เป็นปึกแผ่นจึงตัดขาดพม่าจากโลกภายนอก นำพาให้พม่ากลายเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในโลก การเมืองที่ส่งผลให้เกิดการประท้วงครั้งใหญ่ แท้จริงแล้วเริ่มต้นมาก่อนหน้านั้น1 ปี จากการที่นายพลเนวินตัดสินใจอย่างฉับพลันยกเลิกธนบัตรที่มีอยู่ในขณะนั้น ก่อให้เกิดผลกระทบและความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาล โดยเฉพาะหมู่นักศึกษาที่เก็บออมเงินไว้เป็นค่าเล่าเรียนของพวกเขา เหตุการณ์ที่ 7 สล็อกประกาศเปลี่ยนนโยบายเศรษฐกิจจากพุทธสังคมนิยมมาเป็นกึ่งเสรีตามแนวทุนนิยม ใน พ.ศ. 2535 สภาฟื้นฟูกฎหมายและระเบียบแห่งรัฐเปลี่ยนนโยบายเศรษฐกิจจากพุทธสังคมนิยมมาเป็นกึ่งเสรีตามแนวทุนนิยม เขาเปลี่ยนชื่อประเทศจากพม่ามาเป็นเมียนมา พร้อมเปลี่ยนชื่อคณะผู้ปกครองทหารพม่า จากสภาฟื้นฟูกฎหมายและระเบียบแห่งรัฐ มาเป็นสภาสันติภาพและการพัฒนาแห่งรัฐดังปัจจุบัน
เหตุการณ์ที่ 8 ค่ะ การเข้าเป็นสมาชิกอาเซียนของประเทศพม่า ประเทศพม่าได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกอาเซียนเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม ปี 2540 ขณะนั้นประเทศพม่ายังคงมีปัญหาทางการเมือง และมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างสูง ทำให้หลายประเทศมหาอำนาจฝ่ายตะวันตกคัดค้านการเข้าเป็นสมาชิกของพม่า โดยแสดงความเห็นว่าอาเซียนยังไม่ควรรับพม่าเข้ามาเป็นสมาชิก จนกว่าสภาพการเมืองและการละเมิดสิทธิมนุษยชนของพม่าจะดีขึ้น แต่ในทางกลับกันแล้ว มุมมองของพม่าที่มีต่อสมาชิกอาเซียนนั้น จะพบว่ามีหลายปัจจัยที่ผลักดันให้พม่าเข้าร่วมสมาชิกอาเซียน กล่าวคือ พม่าต้องการความสัมพันธ์ที่ดีต่อประเทศในภูมิภาค และได้รับการยกย่องจากประชาชนภายใต้ประเทศของรัฐประหารของประเทศพม่าค่ะ เหตุการณ์ที่ 9 ค่ะ การเลือกตั้งในประเทศพม่า การเลือกตั้งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน ปี 2553 นับเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกของพม่าในรอบ 20 ปี สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งได้รับประกาศใช้ตามผลการลงประชามติเมื่อเดือนพฤษภาคม ปี 2551 วันจัดการเลือกตั้งได้รับประกาศโดยสภาสันติภาพและการพัฒนาแห่ง รัฐ ค่ะเหตุการณ์ที่ 10 ค่ะ ประท้วงพม่าสู้ไม่ถอย ยอดดับทะลุ 500 ศพ ร้องกองกำลังชาติร่วมต้านกองทัพ สถานการณ์ประท้วงพม่า 30 มีนาคม ปี 2564 ชาวพม่านัดกันเทขยะลงพื้นถนนเพื่อต่อต้านรัฐบาลทหาร ขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตทะลุกว่า 500 คน รายงานระบุว่าเจ้าหน้าที่ในเขตกาดองใต้มีการยิงสลายผู้ชุมนุมตลอดทั้งคืน แกนนำหลักของการประท้วงครั้งนี้ได้ส่งจดหมายเปิดผนึก เรียกร้องให้กอง กำลังติดอาวุธของกลุ่มชาติพันธุ์ร่วมกันต่อต้านกองทัพ ซึ่งต่อมามีสัญญาณตอบรับจาก 3 กลุ่มได้แก่ กองทัพพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมา กองทัพอารักัน และกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติตะอาง ได้ออกมาแถลงร่วมกัน เรียกร้องให้กองทัพพม่าหยุดเข่นฆ่าผู้ประท้วงและแก้ไขปัญหาทางการเมือง